สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะคุยสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงนะคะกับดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศนะคะจำได้ไหมคะครั้งก่อนนั้นทางรายการของเราเนี่ยได้นำเสนอเรื่องราวของภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือกและเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกไปแล้วด้วยแน่นอนค่ะเราเคยเกริ่นแล้วก็พูดเอาไว้เมื่อครั้งนั้นว่าเอ๊ะเนี่ยยังติดค้างกับคุณผู้ฟังอีกรายการหนึ่งนะต้นฉบับนันโทปนันทสูตรคำหลวงค่ะวันนี้แหละทางรายการของเราจะชวนผู้ฟังไปพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะกับอาจารย์วัฒนะบุญจับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและวรรณกรรมค่ะก็จะได้ชวนคุยในเรื่องของต้นฉบับนี้กันนะคะว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกได้ย้อนกลับไปประวัติความเป็นไปเป็นมากันด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้คุยกับอาจารย์ในช่วงต่อไปค่ะแต่ว่าช่วงนี้บอกกันก่อนนะคะรายการสบายๆหลังข่าวของเรายังคงมอบชุด box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินให้คุณหนึ่งรางวัลค่ะโดยส่งจดหมายมาได้นะคะที่รายการสบายๆหลังข่าวนะคะตามที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะหรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังโดยค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วทางรายการของเรานะคะก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะได้แก่คุณสมควรภูลทวีจากจังหวัดนครนายกค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนแล้วก็ช่วงต่อไปเนี่ยอย่างที่นัดหมายคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะซึ่งเราจะได้ไปคุยต้นฉบับนันโทปนันทสูตรคำหลวงกับอาจารย์วัฒนะบุญจับกันนะคะพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะคุณผู้ฟังคะเราจะไปพูดคุยกันถึงต้นฉบับนันโทปนันทสูตรคำหลวงนะคะซึ่งก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกไปละเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยทางรายการได้นำเสนอเรื่องราวภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือกและเอกสารที่เกี่ยวข้องไปแล้วใช่ไหมคะแน่นอนค่ะสำหรับต้นฉบับนันโทปนันทสูตรคำหลวงนั้นเราก็จะได้ไปพูดคุยกันกับอาจารย์วัฒนบุญจับนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและวรรณกรรมค่ะและตอนนี้อาจารย์พร้อมอยู่ในสายนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้มาถึงคิวของนันโทปนันทสูตรคำหลวงกันหน่อยนะคะอาจารย์อยากให้อาจารย์เล่าก่อนค่ะว่าคืออะไรถ้าฟังแค่นี้ค่ะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะอาจารย์คืออะไรคะอาจารย์
ครับผม คือใช้ศัพท์ตัวต้นนะถูกต้องแหละนะครับ ก็คือต้นฉบับนันโทปนันทสูตรนะครับ
อืม ค่ะ
คือถ้าจะเป็นการที่อ้างเฉพาะชื่อแค่นันโทปนันทสูตรเนี่ยคงจะไม่ได้เข้าข่ายในการที่เป็นความทรงจำแห่งโลกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของนันโทปนันทสูตรเนี่ยเป็นเรื่องที่มีอยู่ทั่วๆไป แล้วก็ในการที่จะจดเรื่องราวของนันโทปนันทสูตรคำหลวงคิดว่าคงจะไม่ใช่สาระสำคัญถึงขนาดที่จะเป็นเรื่องของความทรงจำแห่งโลกได้นะครับคือในส่วนที่เราพูดบอกว่าอยากจะให้พูดให้แต่ว่าต้นฉบับนันโทปนันทสูตรไม่ใช่เรื่องนันโทปนันทสูตรเพราะว่าการที่มีคนพูดเรื่องนี้หลายๆครั้งชอบจะตัดคำว่าต้นฉบับออกไป
ค่ะ แล้วก็เอาว่าเรื่อง อ๋อ ต้องมีต้นฉบับ
เพราะเรื่องอย่างเดียวเรื่องไม่ใช่เรื่องไม่ใช่นะครับเพราะว่าอะไรต้องบอกก่อนนะในแง่ของการที่มาทำเรื่องของความทรงจำแห่งโลกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแผนงานที่ทางยูเนสโกเขาวางขึ้นมาเพราะว่าตั้งใจที่จะให้มีการอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่มรดกทางภูมิปัญญาของโลกที่บันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับคือนันโทปนันทสูตรเนี่ยมันสามารถที่จะสื่อได้ทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็เป็นการเทศการพูดการคุยโดยที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรก็ได้ถึงได้บอกว่าด้วยตัวเรื่องเนี่ยไม่ใช่แต่ที่ไปจดเป็นความทรงจำเพราะมันเป็นตัวเขียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับเขามาเน้นเรื่องของการที่บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรโดยการที่ไม่สนใจว่าการบันทึกนั้นจะเป็นรูปแบบไหนของประเทศอะไรนะครับเพียงแต่ว่าให้มันมีเรื่องของการที่เป็นแหล่งความคิดแหล่งความรู้เป็นการบ่งบอกถึงประสบการณ์ที่มันจะสามารถสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทั้งในด้านของวัฒนธรรมด้านของสังคมในอดีตที่มันมีผลต่อสังคมปัจจุบันและหัวใจสำคัญก็คือจะได้สืบสานต่อไปยังสังคมในอนาคตด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในแง่ของการที่เขาทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยหัวใจหลักๆก็คือจะอำนวยความสะดวกในการที่จะอนุรักษ์โดยวิธีการที่มันเหมาะสมที่สุดว่าในเมื่อของมันมีอย่างนี้แล้วเนี่ยในการที่จะอนุรักษ์อนุรักษ์ยังไงอีกอย่างนึงก็คือว่าช่วยเหลือให้มีการเผยแพร่เอกสารอย่างกว้างขวางขึ้นเพราะว่าในการที่เขาจะเอาหลักเกณฑ์ในการว่าจะเอาอะไรมาเป็นความทรงจำของโลกเนี่ยมันมีหลายชั้นนะครับตั้งแต่มีคุณค่าต่อประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคุณค่าต่อภูมิภาคมีคุณค่าต่อโลกนะครับไอ้เจ้าหัวใจในการที่เขาใช้เป็นหลักเกณฑ์ก็คือตัวแรกเป็นของแท้ไหมตัวที่สองมีความโดดเด่นที่มันหาตัวอื่นมาทดแทนไม่ได้หรือเปล่าแล้วก็ตัวที่สามก็คือว่ามีความสำคัญในระดับโลกในเรื่องของอายุหรือว่าสถานที่หรือบุคคลหรือเนื้อหาอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ของเราเนี่ยมาได้เรื่องของการรูปแบบและวิธีการเขียนนะครับมันมีความสำคัญในระดับนี้แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่ามันมีความสมบูรณ์แค่ไหนอย่างไรมีความเสี่ยงไหมในการที่จะมาทำการดูแลต่อนะครับดังนั้นเนี่ยในแง่ของการที่เราได้เรื่องของการที่เอาต้นฉบับนันโทปนันทสูตรคำหลวงขึ้นมาเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกเราได้เห็นมาได้กรอบเหล่านี้นะครับในมุมที่
ค่ะ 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 ค่ะ
เข้ากรอบที่ทางยูเนสโกเขากำหนดขึ้นมาครับ
ค่ะ แต่ประวัติความเป็นมาเนี่ยค่ะอาจารย์ อาจารย์พอจะเล่าพอสังเขปได้ไหมคะว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรสำหรับในต้นฉบับดังกล่าวเนี่ยค่ะอาจารย์
คือต้องบอกว่าในไงในก่อนที่เข้าไปรับไปแต่ต้นฉบับของนันโทปนันทสูตรเนี่ยถามว่าบ้านเราเนี่ยเคยได้รับพวกนี้มาแล้วหรือยังก็คงจะต้องบอกว่าเราได้มาเก้ารายการแล้วนะนะครับ
ค่ะ อืม
สองรายการนี่ก็คือที่คุณเตยเล่าให้ฟังไปแล้วนั่นแหละ
ค่ะอาจารย์
นะครับตัวแรกเราคงจำได้คือจากเรื่องพ่อขุนรามคำแหงนะครับสองก็คือเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรง มีเรื่องราวในการที่บันทึกเรื่องราวในเหตุการณ์ในพระองค์ท่านอย่างไรทำให้บ้านเราอยู่รอดถึงทุกวันนี้ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีหลายปีก่อนคุณจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับจารึกวัดโพนะครับที่ทำมาจารึกบนแผ่นหินบันทึกเรื่องราวที่อยู่ในวัดโพทั้งหมดขึ้นมานะครับแล้วก็มีบันทึกการประชุมของ สยามสมาคมนะซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นบันทึกเรื่องราวสำคัญมากๆนะครับแล้วก็มีฟิล์มกระจกหลวงแล้วก็ภาพต้นฉบับอันนี้ก็ไปไปมาแล้วนะครับนี่แล้วก็มีอะไรคัมภีร์ใบลานเรื่องตำนานพระธาตุพนมซึ่งอันนี้เราจะเห็นได้ว่าตำนานพระธาตุพนมไม่ได้มีการจดแต่ว่าคัมภีร์ใบลานที่บันทึกเรื่องนี้นะครับได้รับเป็นมรดกโลกนะครับซึ่งลักษณะของต้นฉบับสมุดไทยเรื่องนันโทปนันทสูตรคำหลวงนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องเจ็ดบวกกับสองที่คุณเตยได้นำเสนอไปแล้วเมื่อช่วงสองสองช่วงต้นรายการนะครับรวมเป็นเก้าด้วยกันนะครับคราวนี้ก็บอกว่าโดยสรุปรวมแล้วเนี่ยทำไมหนังสือสมุดไทยต้นฉบับเรื่องนันโทปนันทสูตรคำหลวงถึงได้มีลักษณะโดดเด่นแล้วก็ได้มีการจดแจ้งขึ้นมานะครับคือถ้าโดยแง่ของผู้ประพันธ์เนี่ยก็คงจะได้เข้ามาแล้วล่ะนะครับว่าผู้ประพันธ์ก็คือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรซึ่งก็คงจะคุ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในแวดวงการเรียนนะคงจะคุ้นในเรื่องของงานพระนิพนธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือกาบเหนะกาบเหที่ทรงประพันธ์ขึ้นมาแต่ว่าในแง่ของนันโทปนันทสูตรคำหลวงเนี่ยแต่งขึ้นเมื่อพุทธศักราช
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ในสมัยอยุธยานะครับว่ากันไปแล้วก็คือว่าท่านไล่ตามประวัติของท่านเนี่ยทำไมต้องไปอ้างอิงเรื่องประวัติของท่านเพราะว่าเจ้าฟ้าพระองค์นี้เนี่ยชีวิตค่อนข้างที่จะโอ้โหต้องบอกว่าโชคโชนมากมีหลายเรื่องเดี๋ยวก็ขึ้นไปเรียกว่าเกือบจะได้เป็นกษัตริย์อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็ถูกลงโทษเดี๋ยวอะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับซึ่งในช่วงพุทธศักราช
ค่ะ ค่ะ
สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรนั้นหนีราชภัยแล้วกันไปบวชนะครับไปบวช
ค่ะ
แล้วก็เลยนำเอาเรื่องของนันโทปนันทสูตรมาเขียนนะคือต้องบอกว่าในแง่ของความเป็นกวีแล้วกันนะเราไม่พูดถึงเชิงการเมืองพระองค์ท่านนะครับเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรเนี่ยถือว่าเป็นอัจฉริยะกวีที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็เรียกว่าพระนิพนธ์ของพระองค์ท่านเนี่ยมีทั้งเรื่องทางโลกแล้วก็เรื่องธรรมทางธรรมหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันแล้วก็คำประพันธ์ในการที่จะใช้ก็มีความหลากหลายถ้าเรามาเน้นเฉพาะเรื่องของนันโทปนันทสูตรคำหลวงเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นวรรณกรรมพุทธศาสนาที่ทรงแปลจากเรื่องนันโทปนันทปกรณัม
ค่ะ
ซึ่งถ้าอยู่ในคัมภีร์นะคัมภีร์จะเรียกบอกชื่อให้ฟังผ่านๆหูก็แล้วกันไม่ต้องจำกันแล้วกันชื่อยากนิดหนึ่งนะ คือทีฆนิกายศีลขันธ์นี่เป็นการฉบับนอกสังคายนาซึ่งพระมหาพุทธสิริเถระซึ่งเป็นภิกษุชาวล้านนาเนี่ยนะครับไม่ชาวลังกาเดี๋ยวไม่ล้านนา เป็นชาวลังกาได้รจนาเอาไว้เป็นภาษาบาลีนะครับและเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรเนี่ยก็ทรงพระนิพนธ์เรื่องนี้โดยการที่ถอดถ่ายจากบาลีมาเป็นภาษาไทยด้วยลีลาของเชิงกวีใช้คำที่เพราะแล้วก็ลดกินใจมากๆยกตัวอย่างดีภาษาดีนะครับซึ่งตอนนั้นท่านผนวดอยู่ที่วัดโคกแสงนะฮะซึ่งคงจะบอกว่าถ้าในแง่ของการที่พูดถึงคำหลวงเนี่ยนะ
ค่ะ
มีชื่อหนึ่งที่เราคุ้นกันคือมหาชาติคำหลวงนะที่แต่งกันมาตั้งแต่สมัยโน้นเลยครับสมัยพระพระบรมไตรโลกนาถกว่าจะมามีฉบับนี้ขึ้นมาก็ห่างกันตกไปสองร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าในแง่ของการสร้างงานขึ้นมาเนี่ยด้วยรูปวิธีการประพันธ์เนี่ยนะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะนะแต่งเป็นร่ายโบราณและถ้าหากถามว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคงจะต้องบอกว่าตัวของนันโทปนันทสูตรเนี่ยนะถ้าหากคนที่เคยสวดบทพาหุงนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่พูดถึงหนึ่งในในสิ่งที่ทรงบำเพ็ญบุญสำคัญก็พูดถึงเกี่ยวกับการที่ ไปไปปราบพยศของพญานาคนันโทนี้ด้วยนะครับแล้วก็สาระของเรื่องเนี่ยก็คือเป็นการพูดถึงเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารที่กรุงราชคฤห์
ค่ะ
ซึ่งเย็นวันหนึ่งเนี่ยก็มีมหาเศรษฐีที่ชื่อว่าอนาถบิณฑิกะนะครับเรามักจะนึกว่าชื่อของท่านคืออนาถบิณฑิกะนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไปดูจริงๆแล้วท่านไม่ได้ชื่ออนาถบิณฑิกะนะ
ไม่ใช่อ๋อ
อนาถบิณฑิกะนี่เป็นเรียกว่าสมญาของท่านนะครับเป็นผู้ซึ่งมีข้าวปั้นให้เสมอสำหรับผู้ที่อนาถานะว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
คือใครมาขอพึ่งพาอาศัยท่านเนี่ยเรียกว่าหิวมาเนี่ยท่านมีของให้กินตลอดเวลาแหละ
จะให้อืม ค่ะ
ทีนี้สมญานามว่าอนาถบิณฑิกะนะครับคือตัวของมหาเศรษฐีท่านนี้เนี่ยได้ทูลอาราธนาพระพุทธองค์เนี่ยรวมทั้งพระอรหันตสาวกห้าร้อยองค์เนี่ยไปรับบิณฑบาตที่บ้านของตัวเองมานิมนต์ช่วงเย็นนี้เพื่อที่ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะให้ไปที่บ้านซึ่งสมเด็จพระบรมศาสดาก็รับอาราธนาแล้วก็ประทับอยู่ที่วิหารจนกระทั่งเรียกว่าจบคืนนี้ไปรุ่งเช้าซึ่งกิจอย่างหนึ่งของพระพุทธองค์ก็คือว่าทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาจะทรงตรวจดูว่าจะมีใครไหมที่จะได้รับรสพระธรรมนะครับซึ่งเช้าวันนั้นก็ทรงทราบโดยพยานว่าพระยาอานันทนาคราชเนี่ยนันโทปนันทนาคราชเนี่ย
ค่ะ
ควรที่จะได้รับรสพระธรรมแต่ว่าพญานาคตนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะได้เคยสร้างกุศลเอาไว้ในชาติก่อนเยอะแยะมากมายมหาศาลแต่ว่ามีความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เจ้าความที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมีทางที่จะสั่งสอนให้ละทิฏฐิแล้วเข้าถึงพระธรรมได้นะครับดังนั้นพระพุทธองค์ก็เห็นว่าในการที่จะปราบทิฏฐิของพญาอนันต์อนันต์นันโทปนันเนี่ยนะครับมีพระโมคคัลลานี่แหละที่เป็นผู้ที่ เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายที่มีฤทธิ์มากๆเนี่ยสามารถที่จะทรมานพญานาคตนเนี่ยให้สละหรือว่าละพยศได้ดังนั้นรุ่งเช้าวันนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงเป็นพุทธฎีกาแก่พระอานนท์บอกว่าเนี่ยอ่ะจะเสด็จไปยังเทวโลกนะพระอานนท์และก็พระสาวกก็เตรียมตามเสด็จด้วยแล้วพระพุทธองค์และพระสาวกก็เหาะไปเหนือวิมานของพระยานันโทปนันทนาคราชเนี่ยนะครับคราวนี้ก็ปรากฏว่าจากการที่ตัวเองมีทิฏฐิแล้วก็ค่อนข้างจะถือตัวเนี่ยเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็สาวกเหาะมาเหนือปราสาทของตัวเองเนี่ยแหมฝุ่นใต้เท้ามันเรี่ยรายลงมา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะมันเรียกว่ามันเหาะเหนือหัวก็โกรธนะเกิดมิจฉาทิฏฐิสำคัญว่าเออข้าเนี่ยนะเป็นคนที่มีศักย์ใหญ่นะเป็นคนที่มีฤทธิ์มากมายไม่เกรงกลัวก็เลยแสดงอิทธิปาฏิหาริย์จำแลงกายเป็นพญานาคราชใหญ่เลยทีเดียวพันเขาผู้สุเมรุเอาไว้เจ็ดรอบนะแล้วก็แผ่พังพานบังโลกธาตุจนมืดมิดไปหมดเลยทีเดียวเพื่อจะขวางที่ไม่ให้พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านนะพระสาวกก็ไปไม่ได้ด้วยนะคราวนี้บรรดาพระสาวกก็เอาละทูลขอว่าจะขอเป็นผู้ปราบพญานาคตนนี้พระพุทธองค์ก็บอกไม่ทรงอนุญาต
ค่ะ ค่ะ อืม
จะให้เฉพาะพระโมคคัลลาเท่านั้นเป็นผู้ปราบนะครับเรียกว่าในการที่บรรยายในเรื่องก็โอ้โหเป็นการต่อสู้กันยิ่งใหญ่มหาศาลระหว่างอนันโทปนันทนาคแล้วก็พระโมคคัลลาแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
พญานาคราชก็ไม่อาจจะสู้ได้ก็ยอมจำนนจำนนแล้วก็ละมิจฉาทิฏฐิแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็ได้ฟังคำสั่งสอนจนกระทั่งถือเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสาระเรื่องราว
ค่ะ อืม
ที่อยู่ในนันโทปนันทสูตรคำหลวงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คงจะต้องบอกว่าในแง่ของการที่เล่าเรื่องตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยสาระตรงนี้เนี่ยเป็นสาระทำให้เป็นมรดกของความทรงจำของโลกใช่หรือไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าในแง่ของการที่ วรรณกรรมเรื่องนี้หรือว่าต้นฉบับเรื่องนี้ได้มีคุณค่าถึงขนาดที่เป็นมรดกความทรงจำของโลกเนี่ยมีหลายเรื่องนะครับอย่างแรกเลยตัวของต้นฉบับเนี่ยมีการสืบทอดมาจากสมัยอยุธยาที่เป็นดั้งเดิมอันนี้เป็นหนึ่งแบบหนึ่งข้อจำกัดหรือว่าข้อที่จะต้องเป็นสำหรับการที่เป็นมรดกของโลกคือจะต้องเป็นของแท้ดั้งเดิมนะครับซึ่งมีการตรวจสอบแล้วอะไรแล้วนะจนกระทั่งรู้ว่าเนี่ยเป็นของดั้งเดิมที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับมีการบอกนามผู้ประพันธ์บอกวันเดือนปีที่นิพนธ์บอกประวัติความเป็นมาของเนื้อเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
บอกอารักษ์ผู้ชุบเส้นตัวอักษรว่าเป็นใครนะครับแล้วก็บันทึกเรื่องราวเนี่ยงดงามทีเดียวตัวอักษรใช้ทั้งแบบไทยย่อนะซึ่งเรียกว่าหาดูได้ยากนะครับแล้วก็เป็นแบบขอมย่อซึ่งตอนนี้มันไม่มีใครใช้กันแล้วแล้วนอกจากมีวิธีการเขียนที่ว่าแล้วเนี่ยเทคนิคการเขียนก็ยังมีการเรียกว่าสะท้อนเทคนิคที่แรกเริ่มเดิมเติมทีเนี่ยคงจะเป็นทัศนคติในการที่จะสะท้อนเห็นถึงความที่มีศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้าแต่ว่าศรัทธาตัวนั้นทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ของต้นฉบับเล่มนี้ขึ้นมาก็คือว่ามีการใช้สีเขียนอักษรถึงสามสี
ค่ะ
แบบชัดเจนเลยว่าสีนี้เอาไว้เขียนอะไรนะครับก็มีสามสีมีสีทองเส้นทองเส้นแบบหนึ่งเส้นชาติคือเป็นสีแดงๆหนึ่งแล้วก็เส้นหมึกเป็นสีดำอีกหนึ่งสำหรับเส้นทองเนี่ยจะออกแบบไว้เลยว่าใช้บันทึกพระนามบุคคลสำคัญเช่นเมื่อเอ่ยถึงพระพุทธเจ้าหรือพระนามของผู้ทรงนิพนธ์หรือเจ้าพระธรรมธิเบศรอะไรเนี่ยก็จะเขียนด้วยเส้นทอง
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นอักษรของภาษาบาลีทั้งหมดจะเขียนด้วยเส้นชาติคือสีแดงนะครับ
อืม
แล้วถ้าเป็นการเขียนถึงบันทึกเนื้อหาเรื่องราวที่ภาษาไทยอักษรไทยย่อเนี่ยก็จะใช้เส้นหมึกคือสีดำนะอันนี้คือเทคนิคหรือความความโดดเด่นที่สองนอกเหนือจาก
ค่ะ
วิธีการนะครับสามก็คือว่ามีบันทึกจดหมายเหตุแสดงภูมิปัญญาในการเตรียมต้นฉบับของช่างเขียนในสมัยอยุธยาก่อนบันทึกข้อความคือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นหนังสือว่าเขามีวิธีการเตรียมต้นฉบับจะเขียนอย่างไร
อืม
อันนี้จะบอกเลยว่ามีการลง เล่มอย่างไรมีการ
ค่ะ
โรยฝุ่นอย่างไรมีวิธีการทำให้เกิดการกันน้ำไม่ให้ซึมอย่างไรบอกทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งปกติเราไม่เคยเจอภูมิปัญญาในการบอกเรื่องราวเหล่านี้
ค่ะ อืม
ในต้นฉบับอื่นๆนะครับ
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นต้นฉบับสำคัญแล้วเรื่องอย่างหนึ่งคือว่าเราท่องกันอยู่ว่าพยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวนะครับแต่ว่าในบรรดาจารึกทั้งหลายแหล่เนี่ยหาจารึกหรือว่าบันทึกเรื่องราวยากในการที่จะมีอักษรใช้ครบทั้งสี่สิบสี่ตัวในเรื่องแต่ว่า
อืม
ในต้นฉบับของนันโทปนันทสูตรคำหลวงเนี่ยนอกจากจะมีวิธีการเขียนเป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับยังเป็นเรื่องที่มีการใช้พยัญชนะไทยครบทั้งสี่สิบสี่ตัวเป็นครั้งแรก
อืม ค่ะอ๋อ
นะครับ นี่แหละก็ถึงได้บอกว่าหัวใจสำคัญในการที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกความทรงจำของโลกเนี่ยเพราะ
นี่คือสิ่งนี้
เป็นต้นฉบับที่มีการเขียนที่มีเทคนิคพิเศษพิสดารไม่เหมือนกับต้นฉบับอื่นๆสำคัญคือเป็นของแท้และไม่มีอะไรมาทดแทนได้เลยครับ
ค่ะ เพราะมันเป็นต้นฉบับนั่นเอง ทีนี้อาจารย์การรับรองเป็นมรดกความทรงจำของโลกเนี่ย อย่างนี้มันจะเป็นประโยชน์ในมิติใดบ้างอะคะอาจารย์
คืออย่างน้อยสุดนะครับก็คือให้ได้เห็นว่าภูมิปัญญาของบ้านเรามันมีอย่างไรมานะครับแล้วก็คงจะส่งผลถึงว่าถ้าย้อนกลับไปคงจะเห็นภูมิของการที่ทำอย่างไรที่ทำให้หนังสือที่มีต้นฉบับที่เป็นกระดาษแต่ว่าทนน้ำทนฝนผ่านมาได้สองร้อยกว่าปีโดยที่
ค่ะ อ๋อ
ยังถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าไม่ใช่หนังสือเล่มนี้ไม่มีไม่มีส่วนที่เสียหายนะครับมีนะ
ค่ะ
มีลักษณะของการที่ปกหลุดร่อนบ้างอะไรบ้างขึ้นมานะครับหรือว่าอักษรบางส่วนหน้าบางหน้าก็มีการซีดจางบ้างอะไรบ้างขึ้นมาแต่ภาพโดยรวมถือว่ายังเก็บต้นฉบับเอาไว้ได้อย่างดีเพราะมีการใช้ภูมิปัญญาในการรักษาต้นฉบับได้อย่างยอดเยี่ยมมากซึ่งตัวนี้ทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับว่าเออสมัยโบราณเขาทำกันอย่างไร มีวิธีการใช้อย่างไรแล้วก็โยงไปถึงว่าตัวของอักษรเองสามารถเอาไปเทียบเคียงกับการที่ไปเจอจารึกอื่นๆจะได้อ่านออกว่าอ๋อตัวนี้คือตัวนี้นี่คือตัวนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างที่บอกครับมีการใช้ตัวอักษรครบทั้งสี่สิบสี่ตัวดังนั้นพอเวลาที่เราไปเจออักษรไทยย่อหรือว่าหนังสือที่มันโยงใยไปกับยุคสมัยที่เริ่มใช้อักษรรูปนี้ด้วยกันเนี่ยบางเล่มเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีตัวที่เทียบเราจะไม่รู้ว่าตัวอักษรนั้นคือตัวอะไรนี่คือจุดสำคัญในการที่ศึกษาติดเกี่ยวเนื่องกันครับ
ค่ะ นะคะ อาจารย์แต่ว่าคือเราสามารถที่จะไปศึกษาได้หรือว่าดูได้จากไหนคะ ต้องไปดูถึงที่หรือยังไงอาจารย์แนะนำหน่อยค่ะ
คือถ้าอยากจะดูตัวต้นฉบับเลยเนี่ยนะครับก็คงไปที่สำนักหอสมุดแห่งชาติของกรมศิลปากร
ค่ะอาจารย์ โอ
นะครับ
้
คืออยู่ที่ส่วนของอักษรโบราณนะซึ่งซึ่งก็อยู่ที่ตรงท่าวสุกรีตรงแยกเทเวศนะครับใกล้ๆท่าวสุกรี
แยกเทเวศอ่าค่ะ
นะครับแต่ถ้าถามบอกว่าตัวต้นฉบับเขาบริการไหมตอนนี้เขาถ่ายเป็นสำเนานะครับ
ค่ะ
เป็นไมโครฟิล์มขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้ต้นฉบับนั้นบอบช้ำนะครับแต่โดยสาระรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับก็มีการทำการถ่ายทำสำเนาต้นฉบับไว้บริการอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเอาเฉพาะเรื่องนันโทปนันทสูตรนี่ มีการพิมพ์เผยแพร่อยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวต้นฉบับที่เห็นเหมือนกับที่ประกาศเป็นความทรงจำของโลกเท่านั้นเองครับสาระไม่แตกต่างครับแต่ตัวหนังสือแตกต่างเพราะว่ามันพิมพ์ด้วยตัวอักษรปัจจุบันแล้วไง
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของการที่เป็นต้นฉบับในเขียนเป็นตัวอักษรไทยย่อซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้พิมพ์เป็นอักษรไทยย่อมามาเผยแพร่แต่ถอดถ่ายเป็นภาษาไทยปัจจุบันแล้วครับ
ค่ะ อ่ะ ท้ายนี้อาจารย์คะ อาจารย์มีอะไรฝากไปถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังแล้วก็ชื่นชอบนะคะ ในส่วนช่วงเวลาของเราตรงนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของมรดกโลกความทรงจำแห่งโลกอย่างที่เราได้พูดกันไป เชิญค่ะ
คงจะต้องบอกว่าในแง่ของความที่เป็นมรดกของของโลกหรือของชาติอะไรก็ตามเถิดนะครับของพวกนี้มันจะมีคุณค่าเมื่อได้ใช้ครับนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเพียงแต่ว่าเชิดชูขึ้นมาแล้วก็เอาไปบนแท่นแล้วไม่เคยมีใครศึกษาไม่เคยมีการทำให้มันกลับมามีชีวิตชีวาเนี่ยก็คงจะบอกว่าก็ได้แค่มีใบประกาศแล้วก็รับรู้แต่ว่าสาระเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญกว่า
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นเราภูมิใจในแง่ของการที่สาระที่เขาได้เนี่ยเราที่บอกว่ามรดกของโลกที่เป็นความทรงจำสาระคือภูมิปัญญาที่เขาทำหนังสือนะครับแล้วก็สาระของวรรณกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของศาสนาที่น่าสนใจนะครับแต่ว่านิทานธรรมเนี่ยเราอย่าเอาความเป็นวิทยาศาสตร์ไปจับมากมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราให้รู้ว่าอ๋อเขานำเสนออย่างนี้ด้วยข้อแม้อย่างนี้ซึ่งพวกนี้เป็นภูมิปัญญาอีกแบบหนึ่งซึ่งคิดว่าถ้าเราไม่ได้มีการสืบสานให้ต่อเนื่องกันมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่แท้จริงของการสร้างสรรค์งานจะถูกบิดเบือนและทำให้บางสิ่งบางอย่างที่คิดว่ามีค่าในสมัยก่อนกับการถูกด้อยค่าในปัจจุบันเพราะเราไม่เข้าใจนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ อาจารย์วัฒนะคะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ฟังเอกสารที่ได้รับเป็นมรดกความทรงจำของชาติก็ยังมีอยู่ตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยจำนวนมากเลยนะคะอย่างที่อาจารย์ได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็เป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญทางวรรณกรรมพุทธศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทยนะคะที่มีคุณูปการต่อมนุษยชาติอย่างแท้จริงทีเดียวค่ะสมควรที่จะช่วยการอนุรักษ์และสืบทอดให้คงอยู่สืบไปนะคะอาทิ้งท้ายกันหน่อยนะคะวันนี้รายการของเรายังมีชุด box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินมามอบให้หนึ่งรางวัลอย่าลืมนะคะส่งจดหมายมาร่วมสนุกในรายการสบายๆหลังข่าวของเราได้เลยที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง นะคะแขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวก็ได้นะคะสามารถค้นย้อนหลังได้ค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปค่ะเวลาหมดแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะพบกันใหม่สัปดาห์ถัดไป